สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่กศน.อำเภอพระยืนนะครับ วันนี้มาให้ความรู้และให้แรงบันดาลใจกับคณะครูของอำเภอพระยืนนะครับเพื่อการทำคลิป YouTube นำเสนอผลงานสร้างความเป็นตัวตนบนโลกออนไลน์นะครับ ได้รับความร่วมมือและก็ความสนใจกับการอบรมครั้งนี้อย่างดีครับ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ สู้ๆครับสู้ครับ อย่าเอาตัวตนตัวเองทั้ง 100% มาโชว์เป็นการโชว์ตัวเองแต่ถ้า Facebook โอเค แต่ YouTube เนี่ยครึ่งควรจะแบ่ง <coughs> อย่างน้อยครึ่งครึ่งให้ความรู้คนดู และเป็นการ present ตัวเองอย่าเกินครึ่งหนึ่ง หรือจะให้ความรู้ทั้งหมดก็ได้ แต่อย่าเอาตัวตนไปใส่ในคลิปทั้งหมดนะครับ ไม่งั้น คลิปเราจะถูกมองข้ามไปนะเป็นการให้ความรู้มันที่เป็นแหล่งเรียนรู้เป็นสื่ออะไรต่างๆ ในการเรียนรู้ได้นะครับ ทีนี้เทคนิคการทำคลิปอีกประเด็นที่ 3 ก็คือ การทำคลิปหรือทำหนังทุกอย่างนะฮะจะมี 3 ส่วนในการทำหนังเหมือนเขียนเรียงความเลย จะมีส่วนนำ มีเนื้อหาและก็มีสรุป ดังนั้นถ้าใครเอาคลิปเดียวทั้งหมดมาปุ๊บเนี่ย ก็อาจจะมีคะแนนน้อยนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรเป็นการ sample นะซ้อมทำแต่ถ้าใครจะทำคลิปYouTube ในอนาคตต้องมีเกริ่นนำ แล้วก็ค่อยเข้าเนื้อหา แล้วสุดท้ายอาจจะสรุปนิดนึง ทิ้งท้ายนิดนึงสมมติไปร้านหนังใครสนใจมาร้านนี้ติดตามได้ตรงอาจจะทิ้งท้ายให้นิดนึง โดยหลักทั่วไปการทำคลิปทุกคลิปเลยทั้งหนังทั้งภาพยนตร์ทุกเรื่องนะจะมีหลักการอย่างนี้
ใช่